มื้อนี้เฮาสิเอาอึ่งที่ว่าไต่มานะคะ ไปขยายพันธุ์กัน ก่อนอื่นก็ต้องไปเตรียมบ่อเตรียมทรายกันก่อน จั่งสิได้เอาอึ่งลงเลี้ยงได้ เอาทรายลง ไปเลี้ยงอึ่งกัน เออบักหลาคือเก่งแท้วะ เอ้ยเอาให้เต็มรดน้ำเลย ฝนลงเม็ดแล้ว ทรายละเอียดอย่างดีเลยนี่ เอาไปให้อึ่งเผานอนมันสิได้ขยายพันธุ์ออกไข่หลายๆหน่อยๆโอ้เก่งค่ะลูกทรายแหม ทรายนี่ก็สิเพิ่มความเย็นให้อึ่งนะพี่น้องบัดนี้ก็สิเอาไฟเนี่ยเราไปติดแมง ให้แมงลงเป็นอาหารของอึ่งต่อไป นี่คือบ่อที่เฮาสิเอาอึ่งลงเลี้ยงเด้อพี่น้อง ทำความสะอาดจักน้อยแล้วทรายมาลงหม้องนี้ ตะกี้ที่เลี้ยงแหนแดงบัดนี้แหนแดงเอาไปไว้หม้องอื่นแล้ว ก็เลยสิเอาอึ่งมาขยายไว้นี่ก่อนซำพางแล้วจั่งสิเอาไฟมาติดตรงนี้ กก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาเหล็กออก
จับไว้
เอาอยู่ใส่อันกระจกเอากระจกมาขวดดอกพอเอ้ย
เออเออทับตีนบ่บ่เป็นหยังมันแค่ ตัวเลย พ่อถูมันนี่เลยได้เนี่ย พ่อ โอเคถูพอ เลย
สองเที่ยวเด้อพี่น้อง ถ้าใส่หน่อยหลายเดี๋ยวอึ่งมันสิมุดลงไป หาอั่น ปูนพื้นปูนข้างล่าง มันก็เลยต้องใส่สองเที่ยวป้าสมมามีรถแมคโครจกดินดีแท้ ตายเปลี่ยนคือบ่ใส่กระจกพอเลย โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้โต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  พอแล้วติลูก โอ้ยมันพอหรือลูกเนาะสิเลี้ยงอึ่งนี่เนาะ เลี้ยวเบิ่งแล้วมันลูกได้สิเลี้ยงหลายก็พอ อันใดก็ญาติพอเฮ็ด เอาอึ่งลงปล่อยลงขี้ดินทรายก่อนพี่น้อง ให้มันขยายพันธุ์ให้มันเซิงกันอยู่นี่ล่ะ บัดนี้ซุ่มโตที่เซิงแล้วแล้วมันก็สิไข่ลงน้ำ เออเอาลงไส้มันเบิด
ปุ่นเข้าไปปุ่น
โอ้ตายตาย
ไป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 
ใส่ล่ะเออ อืม เออ เขาท่าเขาท่าเฮ้ยมันตดเต้นลงน้ำพี่
แมนมันต้องเต้นลง
กระซามมันถอมเต้นลงน้ำหน่อย
เอาแล้วมันสิเต้นขึ้นได้อยู่
ได้ นี่มันอยู่ในทรายเนาะ พี่เอาเต้นลงตุ้มตุ้ม ตุ้ม มันลงเอง
มันลงเอง
เออมันเต้นลงน้ำเองกะซ้ำมันเหลียว เอาลงหน่อยเอาลงทรายพูดน่ะป้าเต้นดองแดงดองแดงทั้งเต้นลงน้ำ อืม อืม ต้องเต้นลงน้ำเป็นไดบ่เนี่ย
บางตัวก็มุดแล้ว
อืมมุดลงทรายแล้วติ
นี่ กำลังมุด
เออมุดลงทราย
นี่นี่มุดแล้วมุดแล้วนี่นี่
เออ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 สามันเอาเอาอยู่ในซ้ำหน่อยๆที่โบราณเก็บไว้อยู่ใส่หัน
โอ้โหเต็มเลย
ฮะ
เฮีย
โดดลงน้ำแม่มจ่อมมันนึง
ไอ้ใครหันมาลงน้ำเลย
เออใครมันว่าหันละ เดี๋ยวมันจะไปเอง
โอ้ยเอ้า โอ้ยมันลงในนี่ตัวนึง
มันลงในหัว อิดนี่ ป้าไม่ได้ขึ้นได้ยังไงหาว่าหู้หน่อยๆนึง ปิดหน่อยเอาอันนั้นดินทรายปิดปากมันไว้เย่มันลงหู้ไว้หน่อย กับแมนอยู่ลงเองแม่ว่าหามันลงบ่ขึ้นมาบ่ได้ เอาดินทรายปิดปากไว้เด้อเดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อน
ตัวนี้ตัวไง
ก็ตัวใหญ่ล่ะยามมันขึ้นมาบ่ได้
ตัวนี้มุด มุดเหรอนี่นี่นี่
ใส่
นี่มาเบิ้ง
หมุดไป
มานี่
ใส่ดูใส่ดู
นี่เด้นี่
ใส่หมุดโอ้นั่นเด้โอ้หมุดลงทรายแล้ว
เออว่ะ
เออ เริ่มหมุดลงทรายแล้วเหยียบมันเด้อลูกเอ้ย
เอาของเพิ่น
อืม
หน่อยบาง เทื่อลงนี่เอามันสิ อ่ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวขุดให้
ลงน้ำลงหยังไรล่ะ เอาขุดฝังมันไว้บัดนี้ เออ เบิดไป เบิดแล้วเดินกระมุน
อืม มันอยาก
เด็กเลี้ยงอึ่งพี่น้อง
บาง บางตัวก็อยาก
อืมเบิ่งเด็กเลี้ยงอึ่ง
พอมันขึ้นบ่ได้ เนี่ยขึ้นบ่ได้ บ่ได้ ทำไมมันไม่
โอ้ยมันโดดลงน้ำเบิดเฮ้ย โดดลงน้ำเบิดว่ะ เต็มเลย เอาทรายให้บ่อยู่ไปโดดลงน้ำ
ไป ปุ้ม
อืม
เนาะ
เดี๋ยวตัวหมุนทรายกับหมุนวะ เอ๊ะนี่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  ตัวนี้หมุนทราย เต้ ตัวนี้หมุนทรายดิน
โอ้แม่คือบ่ดินเขาวะ
เอาตัวนี้มันสิขึ้นมาแบบใดนี่ตัวที่มันตกลงในร่องนี่หน่อย อืมมันสิขึ้นมาได้แบบใดนี่เที่ย เออเล่นน้ำเลยว่ะชอบอ่ะ
ขึ้นแล้วเด้อ หึ
เออลอยน้ำก็มี
มันขึ้นแล้วติ
อุ้ยขึ้นมาตอนไหนแม่ท่านเห็น บ่เห็นติ
ต้องบ่เห็นเหรอ ถอยเนี่ย
มันอยู่หันล่าแม่ว่ะ จักหน่อยก็เอาสังกะสีปกให้เอาปล่อยเรียบร้อยแล้วบัดนี้ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวสังกะสีปกไว้แล้วพี่น้อง
อันนี้บ่มี
หาเบิ่งดู
บ่มี ขึ้นเร็ว ไม่อยากขึ้นเลย